พบกับ Life Forward ตอนที่ 41 สร้างพันธมิตรให้ชีวิตเดินหน้า เมื่อโลกในยุคใหม่นี้ไม่มีใครต่อสู้เพียงลำพังได้อีกต่อไป หากเราจะอยู่รอดจำเป็นต้องมีพันธมิตรที่แข็งแรง ที่พร้อมจะเข้าใจจับมือเดินไปด้วยกันและเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งคำว่าพันธมิตรนั้นไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือธุรกิจนะครับ แต่เป็นสายสัมพันธ์ที่เสริมสร้างเกื้อหนุนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องเป็นที่ปรึกษา ก็เป็นสิ่งที่ เสริมสร้างเราในบางด้านเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน Life Forward อยากจะให้ 3 ขั้นตอนนะครับ ที่เราจะเริ่มสร้างพันธมิตรให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า เริ่มต้นจากอันที่ 1 เลยคือการเชื่อมโยงและสื่อสารคุณค่าแท้จริง เพราะคุณค่าในการดำเนินชีวิตเป็นรากฐานของพันธมิตรที่ยั่งยืนนะครับ พันธมิตรนั้นไม่ใช่แค่คนที่ทำงานหรือคนที่เราคุยด้วย แต่คือคนที่เราจะร่วมแบ่งปันคุณค่าของชีวิตด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นพันธมิตรกับใคร เราต้องเป็นพันธมิตรกับตัวเราเองก่อน เข้าใจและสำรวจเชื่อมโยงกับคุณค่าที่แท้จริงภายในนะครับ เช่นเราคุณค่าแท้จริงของเราคือเราให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ความโปร่งใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราก็จะมองหาคนที่จะร่วมเป็นพันธมิตรกับเราที่มีคุณค่าสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ อันที่2ครับคือชัดเจนในบทบาทและผลประโยชน์ร่วมกัน การเป็นพันธมิตรนั้นคือการผนึกกำลังและการผ่อนแรง เหนื่อยให้น้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ที่ทวีคูณนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นเป็นพันธมิตรกับใครเนี่ยเราต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าอะไรคือบทบาท อะไรคือคุณค่าที่เราจะสร้างร่วมกัน เป้าหมายที่เราจะไปร่วมกัน และผลประโยชน์ที่เราจะแบ่งกันนะครับ ต้องเขียนออกมาให้ชัดเจนนะครับ ตกลงกันให้ชัด ข้อที่ 3 คือทดลองทำและปรับเปลี่ยน สุดท้ายเมื่อได้ลองลงมือทำแล้ว หากผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคุยหรือที่ตกลงกันไว้ ก็ต้องมาเปิดใจเปิดอกคุยกันนะครับ อย่าเก็บเอาไว้ แต่หันหน้าเข้าหากัน แชร์สิ่งที่เราได้เรียนรู้ แชร์สิ่งที่อยู่ในใจของเรา และลองดูว่าเราจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้ win กันมากขึ้นนะครับ Change for the better win นะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างไรให้เราเติบโตไปข้างหน้า ให้ชีวิตเราเติบโตไปข้างหน้า เช่น เมื่อเราลองเปิด สอนทำขนมออนไลน์ แต่ว่าไม่มีลูกค้าเลย เราก็อาจจะปรับรูปแบบนะครับ เป็นขายขนมแทนที่จะเปิดสอนเนี่ยครับ ลองดูว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้เราวินไปด้วยกัน สุดท้ายคือ ความสำเร็จนั้น ไม่ใช่สิ่งที่มาจากสิ่งที่เราทำแต่มาจาก ความยั่งยืนของการเป็นพันธมิตรนะครับ แม้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นอาจจะยังไม่สำเร็จในวันนี้ แต่หาก ความสัมพันธ์ ความเชื่อใจ ความไว้วางใจกับพันธมิตรแล้วกับพันธมิตรของเรานั้นมีความแข็งแรง ความสำเร็จนั้นจะตามมานะครับ และพบกับ Life Forward ครั้งหน้า สวัสดีครับ